ข้อ แปด จากการโยนเหรียญสี่เหรียญสี่ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่จะออกหัวทั้งสี่เหรียญ สมมตินะคะ จากรูปภาพ แทนหัว แทนก้อย วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สี่ วิธีที่ห้า วิธีที่หก วิธีที่เจ็ด วิธีที่แปด วิธีที่เก้า วิธีที่สิบ วิธีที่สิบเอ็ด วิธีที่สิบสอง วิธีที่สิบสาม วิธีที่สิบสี่ วิธีที่สิบห้า วิธีที่สิบหก จะเขียน Sample Space ได้ดังนี้ เอ็น เอส เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง เท่ากับ สิบหก และเขียนเหตุการณ์ได้คือ หัว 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 เอ็น อี จะเท่ากับ หนึ่ง วิธีทำ จาก เอ็น เอส เท่ากับ สิบหก วิธี และ เอ็น อี เท่ากับ หนึ่ง สูตรความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เพราะฉะนั้น พี อี จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบหก จาก สิบหก วิธี จะเห็นได้ว่ามีเพียงหนึ่งวิธีเท่านั้นที่จะออกหัวทั้งสี่เหรียญ ข้อ เก้า ในการกินปิ้งย่างกระทะกลม ต้องการปิ้งหมูสองชิ้น ไก่หนึ่งชิ้น เนื้อวัวหนึ่งชิ้น และปลาหนึ่งชิ้น โดยหมูต้องอยู่ติดกันเสมอ จะสามารถวางเรียงตามกระทะได้กี่วิธี สมมุตินะคะ จากรูปภาพ แทนหมูชิ้นที่หนึ่ง หมูชิ้นที่สอง เนื้อวัว ไก่ ปลา วิธีทำ จากสูตรการสับเปลี่ยนวงกลมเท่ากับ n ลบหนึ่ง factorial เพราะฉะนั้นจะได้ สี่ลบหนึ่ง factorial เท่ากับ สาม factorial คูณ สอง factorial เท่ากับ สิบสอง วิธี วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สาม วิธีที่สี่ วิธีที่ห้า วิธีที่หก วิธีที่เจ็ด วิธีที่แปด วิธีที่เก้า วิธีที่สิบ วิธีที่สิบเอ็ด วิธีที่สิบสอง ข้อ สิบ มีดอกไม้ในกระถางสามกระถางที่แตกต่างกัน จะนำมาเรียงแถวบริเวณขอบหน้ากะ